สวัสดีค่ะ ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาสาระดีๆกัน ทางช่องของเรามีเพลงใหม่มาเสนอ เป็นเพลงแนวป๊อปที่จะให้กำลังใจ เติมพลังให้กับคุณผู้ฟัง แต่ก่อนอื่นไปฟังเนื้อหาสาระกันก่อนเลยค่ะ
ในช่วงเวลาที่ตลาดเครื่องดื่มโดยรวมดูเหมือนจะเงียบๆนะครับ แต่ว่ามีบริษัทหนึ่งที่ยังคงทำกำไรได้แบบน่าทึ่งมากๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า เบื้องหลังความสำเร็จของอิชิตันกรุ๊ปในไตรมาส สาม ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย เขาทำได้ยังไงกัน เดี๋ยวเราจะไล่ดูกันไปทีละเรื่องเลยนะครับ ตั้งแต่ผลประกอบการ สภาพตลาดที่เป็นโจทย์ใหญ่ แล้วก็มาดูกลยุทธ์ของอิชิตันทั้งในบ้านเราแล้วก็ต่างประเทศ และที่สำคัญเลย อนาคตของเขาจะเป็นยังไงต่อ โอเคครับ มาเริ่มกันเลย อย่างแรกเรามาดูเรื่องสำคัญที่สุดก่อน นั่นก็คือผลงานจริง ๆ ของอิชิตันในไตรมาสที่ สาม ที่ผ่านมา มันเป็นยังไงกันบ้าง ตัวเลขที่ต้องไฮไลท์เลยก็คือ สามร้อยห้าสิบแปดจุดสาม ล้านบาทครับ นี่คือกำไรสุทธิในไตรมาส สาม ที่ไม่ใช่แค่ทรงตัวนะ แต่ยังโตขึ้นอีกนิดหน่อยด้วยคือ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อน ซึ่งถ้าไปดูภาพรวมตลาดนะ โอ้โห มันสวนทางกันเลยครับ ลองสังเกตดูนะครับ ถึงรายได้รวมจะลดลงไปนิดเดียวจริง ๆ แต่ที่น่าสนใจมากก็คือ อิชิตันเขาบริหารจัดการต้นทุนได้ดีมากๆ จนทำให้กำไรขั้นต้นกับกำไรสุทธิยังนิ่งอยู่ได้ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าเก๋าจริง แล้วรายได้ส่วนใหญ่มาจากไหน ก็ตามคาดเลยครับ ชาเขียวยังคงเป็นพระเอกเหมือนเดิม กินสัดส่วนไปเกือบ สอง ใน สาม ของยอดขายทั้งหมดเลยทีเดียว ทีนี้ตัวเลขกำไรที่เห็นเนี่ยอาจจะดูนิ่ง ๆ ธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราซูมออกมาดูภาพใหญ่ของตลาดเครื่องดื่มในบ้านเรานะ จะรู้เลยว่า เฮ้ย มันไม่ธรรมดาเลยครับ เพราะสถานการณ์มันท้าทายกว่าที่เราคิดว่าเยอะ จะเห็นเลยว่าทั้งอุตสาหกรรมกำลังเจอศึกหนักครับ โดยเฉพาะตลาดชาพร้อมดื่มที่เป็นหัวใจหลักของอิชิตันเลยนะ กลับหดตัวลงอย่างชัดเจนมาก นี่คือโจทย์ใหญ่ที่เขาต้องรับมือให้ได้ สไลด์นี้สรุปเรื่องราวได้ดีมากเลยครับ คือในขณะที่ตลาดกำลังหดตัว แต่อิชิตันกลับยืนนิ่ง ๆ ได้ทางการเงิน คำถามสำคัญก็คือ แล้วเขาทำได้ยังไง เรื่องนี้ก็นำเรามาสู่แผนการตลาดในประเทศของเขาครับ ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่ใช้หลายๆวิธีเข้ามาสู้กับภาวะตลาดขาลงนี้แหละ กลยุทธ์ของเขาเนี่ยมี สาม เสาหลักง่ายๆ แต่ทรงพลังมากครับ อย่างแรกเลยคือออกสินค้าใหม่ๆ ที่มันว้าว สอง คือตอบโจทย์คนที่มองหาความคุ้มค่า และ สาม ก็คืออัดการตลาดแบบจัดเต็มเพื่อกระตุ้นยอดขาย ลองนึกภาพตามนะครับ ชาดำสกัดเย็นที่มีกลิ่นอายแบบเลมอนโค้กฟังดูน่าลองใช่ไหมครับ นี่แหละครับคือหนึ่งในสินค้าใหม่ที่อิชิตันส่งออกมา เพื่อสร้างความตื่นเต้น และก็เจาะกลุ่มคนที่มองหาอะไรใหม่ๆ โดยเฉพาะเลย อิชิตันยังเข้าใจดีด้วยครับว่าช่วงนี้ความคุ้มค่าเป็นเรื่องสำคัญมาก เขาเลยออกเครื่องดื่มไซส์ใหญ่ขึ้นมา แล้วผลลัพธ์ก็คือขายดีเกินคาดไปเลยครับ ที่เจ๋งก็คือมันไม่ได้ไปกระทบยอดขายขวดไซส์ปกติเลยแม้แต่น้อย แต่เรื่องราวทั้งหมดไม่ได้จบแค่ในประเทศนะครับ อิชิตันยังมองหาการเติบโตนอกบ้านด้วย ซึ่งผลลัพธ์ก็มีทั้งส่วนที่ดีมากๆ แล้วก็ส่วนที่น่าจับตามองอยู่ครับ อินโดนีเซียนี่ถือเป็นดาวเด่นของอิชิตันเลยครับ โดยเฉพาะการเติบโตในช่องทางร้านค้าปลีกแบบดั้งเดิม หรือที่เรียกว่า General Trade ที่โตได้ดีมาก แสดงว่าสินค้าของเขาเข้าถึงคนท้องถิ่นได้จริง ๆ แล้วก็คาดว่าจะทำกำไรกลับมาได้ถึง สิบห้า ล้านบาทในปีนี้ด้วย แต่ว่านะครับก็ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะราบรื่นไปหมด ที่กัมพูชากำลังเจอปัญหาใหญ่เลยคือ มีกระแสต่อต้านสินค้าไทยเกิดขึ้นทำให้ยอดขายตกลงไปเยอะมาก เรื่องนี้ทำให้อิชิตันต้องกลับมาทบทวนแผนสำหรับตลาดนี้ใหม่ทั้งหมดเลยครับ แต่ในทางกลับกันที่ลาวเนี่ยโอ้โห ผลงานดีเยี่ยมแบบสุดๆครับ ส่วนธุรกิจรับจ้างผลิตหรือ โอ อี เอ็ม ที่จีนก็ยังไปได้ดี แต่จะมีปัญหาเรื่องฤดูกาลนิดหน่อย ซึ่งอิชิตันก็กำลังแก้เกมด้วยการหาลูกค้ารายใหญ่เจ้าใหม่เข้ามาเสริมทัพ เพื่อให้การผลิตมันนิ่งตลอดทั้งปี เอาละครับ มาถึงตรงนี้หลายคนคงอยากรู้แล้วว่าทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง แล้วอนาคตของอิชิตันจะเป็นยังไงต่อ เรามาดูกันครับ คำพูดของคุณตันภาสกรเทนี้น่าสนใจมากครับ ที่บอกว่าบริษัทมีเงินสดพร้อมอยู่ในมือ แล้วก็พร้อมที่จะลงทุนซื้อกิจการอื่นได้ตลอดเวลา โดยมองว่าช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้แหละ คือโอกาสทองของคนที่มีเงินสด นี่อาจจะเป็นการบอกใบ้ถึงก้าวต่อไปที่สำคัญมากๆของอิชิตันก็ได้ครับ สุดท้ายนี้อิชิตันก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าเขาแข็งแกร่งพอที่จะยืนหยัดในตลาดที่ท้าทายได้ แต่คำถามที่น่าคิดต่อไปก็คือ ในโลกที่อะไรๆก็เปลี่ยนเร็วขนาดนี้ สูตรสำเร็จที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน ทั้งการออกของใหม่ ความคุ้มค่า และการบุกต่างประเทศ มันจะยังคงเพียงพอในระยะยาวหรือไม่ หรือนี่จะเป็นแค่การประคองตัวก่อนที่พวกเขาจะเผยไม้เด็ดครั้งต่อไป คงต้องรอติดตามกันดูครับ
ต้องขอบคุณที่ฟังกันจนถึงตอนนี้เลยนะคะ แล้วตอนนี้เราอยากจะขอแนะนำเพลงที่มีชื่อว่าจะดาวดวงไหนก็เกิดจากดินทั้งนั้น ซึ่งจะพูดถึงจุดเริ่มต้นของความฝันของทุกคนก่อนที่จะประสบความสำเร็จได้นั้น ทุกคนล้วนเริ่มจากจุดเริ่มต้นเหมือนกัน เช่นเดียวกับดวงดาวบนท้องฟ้า ก็มีองค์ประกอบมาจากดินเช่นกัน เป็นกำลังใจให้ทุกคนทำฝันให้สำเร็จนะคะ และฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ เชิญรับฟังเพลงกันเลยค่ะ
ใครเขา จะมองว่าเราต่ำแค่ไหน ใครเขาจะหัวเราะในวันที่เราไม่มีใคร ไม่เป็นไร ขอแค่เรายังเข้าใจเราข้างใน ไม่ต้องก้าวเดินตามใคร แค่ก้าวไปตามหัวใจ อย่าหยุดแค่เพราะใคร ไม่ให้ทาง ถึงจะอ้างว้างบนทางที่ฉันเลือกเอง ดาวบนฟ้าดวงไหนก็เกิดจากดินทั้งนั้นเช่นความฝัน ก็เริ่มจากวันธรรมดา อย่ากลัวที่จะล้ม อย่ากลัววันข้างหน้า ขอแค่เชื่อในตัวเองทุกเวลา ก็พอแล้ว โลกจะหมุนช้าหรือหมุนไวไม่สำคัญ แค่หัวใจ ยังจำทางที่จะไป คนที่ยิ้มในวันที่เงียบงันคือผู้ชนะในใจของตนเอง แม้โลกนี้จะไม่จำชื่อใคร แต่จะจำแรงสั่นไว้ในใจคน อย่าหยุดแค่เพราะใคร ไม่ให้ทาง ถึงจะอ้างว้างบนทางที่ฉันเลือกเอง ดาวบนฟ้าดวงไหนก็เกิดจากดินทั้งนั้นเช่นความฝัน ก็เริ่มจากวันธรรมดา อย่ากลัวที่จะล้ม อย่ากลัววันข้างหน้า ขอแค่เชื่อในตัวเองทุกเวลา ก็พอแล้วแค่ยังยืนอยู่ยังมีลมหายใจไม่ว่าฟ้าจะไกลแค่ไหน เราจะไป ได้แน่นอน ดาวบนฟ้าดวงไหนก็เกิดจากดินทั้งนั้นเช่นความฝัน ก็เริ่มจากวันธรรมดา อย่ากลัวที่จะล้ม อย่ากลัวกับปัญหา ขอแค่เชื่อในตัวเองทุกเวลา ก็พอแล้วจะเป็นดาวดวงไหน ก็เกิดจากดิน เหมือนกัน